นาตาลีเผยถึงลูกคนที่สองจะมีข่าวดีให้ลุ้นไหม สี่ปีที่รอคอย และแล้วช่วงค่ำของวันนี้ คู่รัก ฟลุค เกริกพล มัสยวาณิช และนาตาลี เจียรวนนท์ ก็ได้จัดงานฉลองมงคลสมรสอย่างที่ตั้งใจหวัง ซึ่งได้ถูกเลื่อนออกไปเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งคู่ได้เข้าพิธีหมั้นและมงคลสมรสแบบประเพณีไทยเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนข่าวดีเรื่องลูกคนที่สอง นาตาลี ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า เรื่องนี้กำลังถกกันอยู่เลยว่าจะเอายังไงดี ตอนแรกเราอยากมีสองคน ผู้หญิงหนึ่งคน ผู้ชายหนึ่งคน แต่พอมีนาตาชามาปุ๊บ ซึ่งเป็นผู้หญิงแล้วเขาน่ารักมากจริงๆ เราฟินมากจนรู้สึกว่าไม่ต้องมีอีกคนแล้ว เพราะเขาเติมเต็มจนเราอยากทุ่มเวลาให้อย่างเต็มที่ แต่สักพักพอผ่านเวลามา ก็รู้สึกว่าหรือจะมีน้องให้เขาดี แล้วถ้ามีจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ซึ่งก็ยังขอไม่ได้ เอาเป็นว่าเรามารอลุ้นกันว่าเบบีนาตาชาจะได้น้องสาวหรือน้องชายเพิ่มกันนะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก เอนเตอร์เทนที่นี่ ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ